มาครับผม สี่ วี สี่ ไต่ขึ้นโก ฮะ ไต่ขึ้นโกนะครับ
I will not let madness consume me.
นี่ที่ไหนอะ
The young Tatsuya knows how to get things done.
อวกาศเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อนี่มันเป็นป่า เป็นโรงงานเปล่าอะไรเงี้ย เข้าไปแล้วอาจจะโดดแบบดึงๆก็ได้ ไอ้นี่ไงอวกาศจริงด้วย ว่าแล้วอวกาศ มีอวกาศแล้วมีอวตารไหม เอาแล้วเอาแล้วยิงแล้วยิงเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน เขาช่วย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 โย่โดนโดน โย่ กระโดดไปดิโอ้โดนอย่างสูง สูงโดนอย่างสูง เล่นยากมากเล่นยากมาก โหเขาโดดเอาโดดเอาเลยอะ พันยาก่อนเฮ้ยเฮ้ยโดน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  โดนเอ้ยโอ้โหอะไรวะ ได้ป่ะ ไม่ถนัดเลยด่านเนี้ย
First blood. Kill.
คือแบบอย่างน้อยมันต้องเป็นปืนกลอะถ้าจะเล่นด่านเนี้ยนะ ไม่ถนัดเลยครับไม่ถนัดแม้แต่นิ้วก้อยเลย
Why say no to havoc?
เฮ้ย
Savor every anarchic heartbeat.
ปืน ปืนเต็งมือ รู้มือกันอยู่ปืนนี้สำหรับผมนะ ปืนนี้ดีเลยนะครับ เอาระยะไปก่อนแล้วกัน เผื่อจะมีระยะไกลให้ซุ่มมีให้ซุ่มมีให้ซุ่ม มี skin อยู่เยอะนะครับผมแต่ส่วนมากจะเป็น skin เป็นวันมากกว่านะไม่ค่อยถาวรหรอก skin แบบ เฮ้ย นะเฮ้ย ดาวหนึ่งครับเก็บสองไปดิ
ด้วย
First blood.
ชุบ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 
Double kill.
ไปโดนโอ้โหโดนปืนอันนี้
Double kill.
โอ้โหลูกซองแน่เลย นั่นไง มีโล่กันแรงไหมน่ะ โหอะไรมึง
Why say no to havoc? Savor every anarchic heartbeat.
โอ้โหซื้อปืนเดียวซื้อไม่ได้ทั้งซื้อไม่ได้ยกนี่เลย ไม่น่าซื้อน่าจะซื้อซอง ผมเก่งอยู่นะอีกนิดนึงแหละนิดนึงนิดนึง พอใช้ได้ก็พอใช้ได้พอยิงได้เลย สองนัดก็ตายแล้วใกล้ๆ ดึงขึ้นมา ก็มองศัตรูก่อนครับ ก็มองไปก่อน มองก่อน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรทองทอง เฮ้ย อย่างนี้นี่
First blood.
ยิง โอเค สามศพ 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 หนีตายสิ โอ้โดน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 ไอ้เพื่อนชุบก่อนชุบเพื่อนเพื่อน
ขอบคุณนะ
โอ้โดนอันนี้แล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยเพื่อนเอ้าเอ้า เพื่อนก็ดาวโอ้ยชีวิต
Double kill.
ทำไมเขาเก่งจังวะ
Triple kill.
โอ้ย โอ้ยนึกว่าทีมเราโถเอ้ย โถเอ้ย
But why say no to havoc? Savor every anarchic heartbeat.
เล่นปืนนี้แล้วกัน เล่นซองแล้วกัน คือแบบแต่ละปืน เป็นอะไรวะเนี่ย ทำไมมันมันเป็นจังซี่ คือเล่น safe สุดๆแล้วนะเนี่ย อันนี้คือเล่น save ชีวิตสุดๆแล้วนะ เขายิงยิงได้อะ นี่นะครับ ฝีมือ นะ ไม่ใช่คนที่เล่น free fire มาหกห้าปี ประมาณนี้ โอ้ snipe เขาเล่น snipe ว่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ตูมตูมไม่ตาย
First blood.
ว้าว ไม่ตายครับไม่แตก ไม่แตก โอ้ เพื่อนชุบหน่อยเพื่อน เพื่อนครับชุบหน่อยครับ เพื่อน มันจะตายซ้ำตายซากเพื่อนที่เรา ชุบก่อน เรามีซองอยู่เพื่อนเรามีซองอยู่คือสองนัดเมื่อกี้ไม่ตายก็เวอร์วังอลังการเลยนะ เฮ้ยเราได้เปรียบเรื่องคนแล้วครับแต่ ฝีมือเราจะได้เปรียบไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเรายิงนายยิงก่อนเดี๋ยวเรายิงตาม นี่ตายหนึ่งครับแตกแตกครับแตกแตก ดาวไปนะตัวนั้นดาวไปนะ โอเคครับลงก่อนครับไม่ทันครับ เฮ้ยเฮ้ยสองอู้ไม่ทันอีกแล้ว ไม่ทันอีกแล้วอ่ะคือแบบไม่ทันทุกวิถีทาง
Double kill.
ทันเลยฮะไม่ทัน เพื่อนจบแค่ตัวนี้คือรอดเลยนะ จบตัวนี้ได้คือนายรอดเพื่อน เพื่อนยิงซ้ำศพก่อนก็ได้นะเพื่อน ปีบมาแล้วเพื่อน ไปเพื่อน นายจบตัวนี้ได้นายเก่ง นายจบได้เรารอดเพื่อน เราทั้งหมดจะเป็นฝ่ายรอดเพื่อน
Double kill.
สวยเพื่อน เพื่อน สวย
สวยงาม
เพื่อนมันต้องอย่างนี้ เพื่อน
Why say no to Havoc?
ต้องอย่างนี้
Savor every anarchic heartbeat.
ระดับนี้รู้มือฮะ <laughs> คือแบบใช้ลูกซองผมว่าใช้ได้ แต่แบบมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น คือต้องเข้าใจด้วยว่าผมไม่ได้เล่นนานนะครับ ไม่ได้เล่นเป็นเดือน ไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์นะครับผม เดี๋ยวก็ใกล้แล้วอีกสามวันนะครับ ก็จะครบเป็นอาทิตย์ละอ่ะถือถือเออถืออะไรล่ะ เอ๊ะเด็กหนุ่มหล่อของเราทำไมไม่เก่งตั้งแต่ตาแรกเลยวะโอ้ยเขามาเลย save ชีวิตหน่อยนะเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยด้วย
First blood.
ตาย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 
ไปไปไป
ว้าวว้าวโอ้เร็วไปเปล่าเพื่อนเราคนเราเท่ากันแล้วครับเหลือแค่ว่าเพื่อนจะไปช่วยไหม
ทนไว้
คนหนึ่งยิงสู้ยิงซ้ำศพเลยเพื่อนคนเยอะกว่าแล้วครับ
ช่วยด้วย
ถ้าช่วยนี่ก็คือเยอะดาวครับคนนั้นดาวครับโอ้โหเท่ากันแล้วนะครับเท่าอย่างน้อยเท่ากันแต่ว่าหนุ่มหล่อของเราจะเอาได้หรือเปล่า
อดทนไว้
ยังไงเพื่อนข้างล่าง
Double kill.
เอาละเขามีสองครับเขามีสองครับ
ระวังเพื่อนระวัง
แล้ววงบีบไงและตายครับผมโอ้ยมีป้องกันโล่ไหมมีโล่ไหมมีโล่ไหมขอเถอะมีโล่มีโล่มีโล่ไหมโอเคมีโล่อยู่ป้องกันได้อยู่ไม่เป็นไรครับครั้งนี้เราอาจจะประมาทเกินไปนะครับเป็นเรื่องที่รู้มืออะไรก็รู้มือโถ่เอ้ยเราอาจจะประมาทเกินไปนะครับเพราะว่าตอนที่ผมแข่งล่าสุดมันก็ง่ายง่ายแบบง่ายมากนะครับมันเป็นเรื่องยากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้มันเริ่มจะยากยากยากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้น่าจะเก่งขึ้นแล้วนะครับ
I will not let madness consume me.
เพราะว่า แต่ละคนก็ดูแล้วดูทรงนี่ก็โอ้โหเก่งทั้งนั้น
Young Tatsuya knows how to get things done.
ก็ถือว่าแต่ละคนก็ดูทรงแล้วเก่งนะครับไม่ได้ ไม่ได้แบบว่า
This isn't gonna be a ไปตรงนั้น
กระจอกกระจ๋อยอะไรเลยนะครับ ก็
Believe me.
สูสีสูสีนะครับ ไม่เป็นไรครับถึงเราจะไม่ชนะในครั้งแรกอย่างน้อยเรามีโล่แล้ววะ เฮ้ยเอาแล้ว ดูซิว่าใครจะเปิดคิวแรกได้ก็โอ้ย กระสุนใครอ่ะ เฮ้ยเราน่าจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะ
First blood.
โอ้เขาเถื่อนมากเขามาเถื่อนมาก นี่ไงหนึ่งศพแล้วไงหนึ่งศพแล้วไง ตายไป นี่เราช่วยทันเปล่าเราช่วยทันเปล่า โอ้โหโอ้ ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนทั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 นช่วยช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยช่วย
Triple kill.
ช่วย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 
ขอบคุณนะ
ก็ตาย ก็ตาย ก็ตายเหมือนกัน
I am the whispering shadow and the roaring flame,
เขาจะเล่นอย่างนี้เขาจะเล่นยังไงอ่ะ
forever entwined. ไปตรงนั้น
มา เล่นลูกซองเลยด้วยกันเล่นลูกซองตั้งแต่ต้นเกมเลยแล้วกันเราโถมเลยดีกว่านะโอ้โหอะไรล่ะ โอ้ โอ้โหเล่น free fire แล้วมาติด TikTok อือฮะ เฮ้ยดูก่อนรู้มือเปล่า นั่นไงมารู้มือซะแล้วไง มันแนวรู้มือซะแล้วไงมันแนวรู้มือซะแล้วโอ้โหลูกซองอะไรครับเนี่ย ลูกซองอะไรครับเนี่ยทำไมมันยิงไม่ออกอ่ะ อ๋อต้องกดแตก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 ทีละนัดโอ้โหเราก็ไปสายโง่ซะแล้ว เอ๊ะตายดีกว่า
First blood.
มันไปสายโง่ซะแล้วอ่ะเราอ่ะ โอ้โห มันต้องกดทีละนัดทำไมลูกซองควงทำไมเราเล่น ไม่เหมือนลูกโอ้โห
Double kill.
เต็มหัวเลยอ่ะเพื่อน ไม่น่ามาปืนลูกซองตั้งแต่แรกเลย โอ้โหโดนเพื่อนด่าเลย
I am the whispering shadow and the roaring flame, forever entwined.
ตายเป็นคิวแรกเลย ไม่มีปืนที่เรารู้มืออ่ะทุกคน อืมแต่ รู้มือกับปืนนี้เพราะว่ามี skin อยู่ แต่ปืนนี้ไม่ค่อยดีเลยครับก็เป็นปืนกระจอกกระจอกไปเราเล่น เล่นไปวันๆแหละเป็นปืนวันๆนะวันๆก็ เฮ้ย ในบ้านมีตัว
First blood.
เฮ้ย ใครนะ แตก เพื่อนโดนเพื่อนโดน
Double kill.
อุ้ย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 หลังคาหลังคา ระวัง เข้าไป เจ็บครับเจ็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 บหมายถึงศัตรูไหมครับหมายถึงผมนี่แหละ
Triple kill.
เอาไรเต้ฉันนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมยังไม่ยิงสักศพเลยนะผมตายครั้งเดียวแล้วผมก็ยังไม่ได้ ยิงเลย
I am the whispering shadow.
ให้มีปืนที่เรารู้มือก็แน่นอนครับ
Ever entwined.
เพราะมันไม่มีนะ แล้วลูกซองก็กดแบบโอ้โหเราก็ไม่ไม่รู้มือกับลูกซองอันนี้อีกละ เอาอันนี้ไปเลยกันอืมนะครับผมก็นะครับ ไอวอลสักนิดสักหน่อย เผื่อแบบว่าป้องกันนะครับป้องกันนะครับเวลาเขายิง เฮ้ย เลยเหรอ
First blood.
โดนโดนโดน ไม่ใช่ไปเลย ดาวหนึ่งครับ ไม่แตก
Double kill.
แดงเถือก ขึ้นโตแล้วสินะ สักทีหนึ่งขึ้น โอเคครับ ขึ้นโกแล้ว โอ้โหในที่สุดรอตั้งนาน
I stand as a guardian against chaos.
โถ ขึ้นสักที ไปโดดร่มกันดีกว่า โดดร่มจะไหวไหมเนาะ ตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นแพทเลยเนี่ยวะ มาดูซิว่าวันนี้จะขึ้นแพทได้ไหมแต่ไม่หรอกนะครับก็คงจะปิดคลิปก่อนแหละ อะไรอะ แบ็คแพกไง แบ็คแพกไงแ บ็คแพกครับ
Kindness and restraint, turbulence and desire.
จับคู่มายี่สิบกว่าแล้ว
These are never-ending battles.
มันน่าจะ เร็วกว่านี้นะ อ่ามาแล้วครับ
Defy the rules and break the chains.
บู ย่ามาห้าครั้งแล้วนะ คิดว่าครั้งนี้จะบูย่าหรือเปล่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ก็เล่นไม่ยากครับ ก็เล่นง่ายๆไป จะมีคนจ้องจะโดดเร็วไปสามคนนะครับ ก็นี่แหละครับเขามาง่าย ก็ผมก็จะลงใกล้ๆพีชนะครับ แต่ผมจะไม่เร็วเท่าพวกเขานะครับ
Havoc shall run free
แต่ ผม
and stir the world into chaos.
จะใกล้ กว่า ลงหลังคาเลยปะเนี่ย พุ่งเลยแล้วกัน มันจะช้าไปครับ ผมก็เลยพุ่งเลย ประมาณนี้ ประมาณนี้ ลง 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 ลงแล้ว อีกทีมา เอามา โอ้ นี่นี่สวยแตกหนึ่ง แตก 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 แตกไป แตกไป แตกอย่างนี้ต้องแจก โห ไม่มีปืนสั่นเลย ไปไหนอ่ะ นี่ไง สโคปเราไม่ใช่สโคประยะไกลอ่ะ สโคปเราคือต่ำเตี้ยเลียดินมาก สโคปผมคือบ่ได้เลยบ่ได้เลย ว้าว โจะโจะจ็อกกิ้ง จ็อกกิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา
Double kill.
แตก พันยาก่อน มันมีตัวไหนรอบมาใช่ไหม น่าจะวิ่งหนีดีกว่าไอ้ตัวนั้นแหละเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขามาเฮ้ย มาเหรอ มาเหรอ ยิงเลย มาเหรอ แต
Triple kill.
ก ยาว ยาว เออ คุย คุย อย่าห้าว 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 น้อง น้อง อย่าห้าว สไนครับ น่าจะไม่ไหวกับสไน แน่นอนว่าเราไม่ไหว นี่นะ ใกล้ๆตัวมีสไน เขาน่าจะแตกไปแล้วครับ เก็บไอคิม เฮ้ย ตายใจนะเนี่ย ถือปืนแนบลำตัวเลยแล้วกัน เขาไปแล้วครับ เขา เขาไม่ได้ทำให้เราตายใจ เราตายใจเอง คือเขาไม่ได้ทำให้เราตายใจครับ เขาตายไปแล้วครับ เปิดจู่โจมไว้แล้วไง แล้วเปิดจู่โจมไว้แล้ว โหไม่ตาย ไม่แตกไม่แตก อุ้ยเอา โดนปืนนี้ก็เจ็บเหมือนกัน อืม นี่วะไม่คืน
Quadra kill.
จงจู่โจมเหมือนเดิมครับ ดูนี้หรือเปล่าวะ กำลังนัวเนียเลย อุ้ยกลางไอ้วอ นี่ไง อุ้ยโดน อุ้ย นี่ไง
Dominating.
จัดการ เก็บเรียบ ยังไม่เจอสโคปเลยนะ คูณอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เจอเลยครับยังไม่เจอเลย เราจะหนีจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน เก็บเป็นระยะไปก่อน แถวนี้ยังไม่มีทรงไม่มีศัตรูเลยนะ อืมกล่องสวยมาก คือเอ้ย ปืนรู้มือฮะ แม่มาได้ยังไงพะหนุ่ม ปืนรู้มืออย่างนี้ก็เรียบร้อยฮะบอกเลย เรียบร้อยอู้ เรียบร้อยของจริงอ่ะเนี้ย เพราะปืนมันรู้มือ ปืนมันรู้มือกันอยู่แล้ววะเนาะทุกคน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่มีอะไร จะบอกว่าไอ้วอลจะดับดรอปลงมาน่ะ อุ้ยออโรราอุ้ยไปซื้อเบ็ดออโรราดีกว่าทุกคนไม่ใช่แบบฟิต เจอแล้วแบบ เฮ้ย เดินไปเรื่อยครับ สิบสามสามสิบสาม ใครยิงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยิง ตั้งไอ้วอ ใครยิงระเบิดใส่ เฮ้ย อืม ตำมี
Unstoppable.
โอ้ว้าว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 โอ้เชี่ยแตกแตกแตกไอ้วัวแตก ตัวนี้ไอ้วัวแตก ไม่ตายไม่เป็นไร ใช้ปืนนี้แล้วกัน ลุยสูงกว่าครับ ได้เปรียบได้เปรียบ จู่โจมเลยเนี่ย จุก นี่เต็มหัวโอ้ยระดับ pro player ของแท้ปะ อ้าวไหนกระเป๋าอ่ะเฮ้ยเมื่อกี้เห็น skin กระเป๋าไปแล้วเนี่ย นี่ไง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อินโนอินไอเย่เย่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร น่าจะมีคนอยู่ในวงนะครับแต่ว่าเราจะไม่เข้าแล้วกันเพราะว่ามันมีคนเล่นขอบวงน่าจะเยอะอยู่ อ่านั่นไงขอบจริงๆฮะวงบีบมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่บีบแบบระยะใกล้ขนาดนั้น เอาคนนั่นไง ขึ้นมาเลย ตั้งไอ้วอตั้งตั้งบังดิ เอาแตกแตกปะล่ะ หรือว่าร่วงเฉยๆ อ้าวร่วงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้ อ้ายวงบีบบีบลงมาเลย นี่กันนี่กันไม่ไหว จังซี่ก็บ่ไหวคือกัน โอ้ ยิงยิง
Killing spree.
ร้อยแตก ไม่มีคนเนาะ มีมี เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เราอยู่บนเขาสูงกว่าครับ เฮ้ยเขามี snipe เขามี snipe ตั้งหลักก่อน คิดอยู่จะจะเอาชนะเขายังไงเอาเอาเอาได้เลยครับแต่ว่ามันยาก หัว ไม่โดนหัววะ ประมาณนี้นะครับโดนแน่ อืม เฮ้ยยิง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 ไอ้วอนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่เป็นไร แตกแตกแตก โอ้ไม่มีกระสุนแล้วไปเอาในนี้แล้วกัน โหยิงรัวมาก นัวมากครับนัวมาก เอากระสุนใน airdrop ต้องใช้โม่แล้วเพราะว่ามันเปลืองกระสุนมากๆจะใช้อันนี้ ต้องหาก่อนอะต้องหากระสุนก่อนอะเดี๋ยวนี้โอ้โหแล้วทางตันหมดเนี่ยไม่ไม่ตันไม่ตันไม่ตัน เหลือยี่สิบสี่นัดอะ ยี่สิบสี่นัดสุดท้ายยังไหวอยู่ ขอเก็บก่อน หมดแล้ววะกระสุน ไม่มีกระสุนแล้ว แตก รีบไปเอากระสุนครับรีบไปเอากระสุนครับรีบไปเอากระสุนครับ สวยสวยสวยกระสุนยังเยอะอยู่ กระสุนวันนี้ยังเยอะอยู่ มีมีในนี้มี อย่าเพิ่งเตลิดครับอย่าเพิ่งเตลิด เดี๋ยวมันจะไปห้องตลาด เฮ้ยขอบคุณก่อน เฮ้ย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  เข้าไปดูก่อน แตก โอ้มาดิ เนี่ยตั้งไอ้วอเหรอ นี่ไง ตั้ง โรซี่ ถูกไหมเฮ้ย แตก คนยังไงอยู่มีคนยังไงอยู่ นอกวงแน่เลย แตกไหม ไม่แตกไม่แตก แตกหนึ่ง วงมันบีบศัตรูเข้ามาแล้วแหละมันอยู่ในนี่แหละ ยิงเรื่องหน่อยยิงแย่กันนะเนี่ยมันต้องมาได้แล้วตัวเนี้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้ว่ะอ้อมมาแน่มีอ้อมเพราะว่าวงบีบดาวแตก
Killing spree.
บูยาโกสอง yes
I stand as a guardian against chaos.
โอเคครับ ก็สำหรับแค่นี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูมา จนจบคลิปนี้ก็
Yet, I can't unsee the fire that's burning in me.
สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ